Lesson 44. Lesson 44. เย็บ ผ้า เย็บ ผ้า ยอ เอ บอ เย็บ หอ อา ผา ผา โท ผ้า เย็บ ผ้า ตัดผม ตอ อะ ดอ ตัด หอ โอ มอ ผม ตัดผม เย็บ ผ้า เอ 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 เย็บ ผ้า ยอ เอ บอ เย็บ หอ อา ผา โท ผ้า เย็บผ้า ยอ เอ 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 บอ เย็บ หอ อา ผา ผา โท ผ้า เย็บ ผ้า ตัดผม อะ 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 ตอ อะ ดอ ตัด หอ โอ มอ ผม ตัดผม ตอ อะ ดอ ตัด ผอ โอ มอ ผม ตัดผม ยอ เอ บอ เย็บ ผอ อา ผา ผาโท ผ้า เย็บผ้า ตออะดอ ตัด ผม ผอโอมอ ผม ตัดผม มีดพับ มีด มออีดอ มีด พับ พออะบอ พับ มีดพับ พัดลม พัด พออะดอ พัด ลม ลอโอมอ ลม พัดลม เข็มขัด เข็ม ขอ เอ มอ เข็ม ขัด ขออะดอ ขัด เข็มขัด ตัดเล็บ ตัด ตออะดอ ตัด เล็บ ลอเอ บอ เล็บ ตัดเล็บ โรงสี โรง รอ โอ งอ โรง สี สออี สี โรงสี ปีมะเสง ปออี ปี มะ มออะ มะ เสง สอ เอะ งอ เสง ปีมะ เสง สับปะรด สับ สออะบอ สับ ปะ ปออะ ปะ รถ รอโอดอ รถ สับปะรด ปี มะโรง ปี ปออี ปี มออะ มะ รอโองอ โรง ปีมะโรง เย็บ ผ้า ตัดผม เย็บผ้า ตัดผม มีดพับ พัดลม เข็มขัด ตัดเล็บ โรงสี ปีมะเสง สับปะรด ปีมะโรง